ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปรีวิวสกุชชี่กันอีกนะคะนี่ อันนี้สกุชชี่ธงประเทศไทยนี่ ดูนะ โคตรนิ่มทุกคน ดู ต่อไปนะคะจะเป็น ธงประเทศ อะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ ต่อไปนะคะ จะเป็น สายรุ้ง ก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แต่ก็ได้นะคะ เอาสีออกมาก่อน อันนี้นะคะจะเป็น อุ้ยมันหลุดแล้วอะ ให้มันเถอะอันนี้ค่ะคือชานมไข่มุก ชานมไข่มุกเนาะ อันนี้ก็คือขนม มันสามารถหยิบได้เราใส่ไอ้ตรงข้างหลังนะนี่ อันต่อไป เป็นรูปรถ เราทำก็แต่5 ขวบอ่ะ นี่ ก็จะเนี่ยมันเป็นมันขาดหมดแล้วทุกคนดูดิ มันนานแล้วไงดูดิ ช้ำเลยอะช้ำเลย เนี่ยโหโคตรเก่าเลย โคตรดำ แต่มันนิ่มนะ ขอนิ่ม อันต่อไปก็จะ เป็น ขนมเหมือนกัน ขนม อันต่อไปนะคะ อันต่อไปก็จะธรรมดามาก แต่มันก็นิ่มนะ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แต่มันก็นิ่มอะไร อันนี้คือเบคอนอันนี้คือไข่ดาว มายิ้มด้วยมันเป็นกระทะทอดทุกคน ยึบยึบยึบสกุชชี่นิ่มๆ อันต่อไป จะเป็นหน้ายิ้ม ก็จะไม่ค่อยนิ่มนะ เพราะว่ามันทำนานแหละ อันนี้ก็จะคือมันจะสโลว์มากอะอันเนี้ยทุกคนดูนะ โอ้โห โคตรจะนิ่ม มันมีรูอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะ เนี่ยดูเนี่ย มันก็เลยแบบนิ่มไง มันได้ลมอากาศเยอะ อันต่อไปเป็นกระต่าย กระต่าย อันนี้ก็กระต่ายเหมือนกัน อันนี้แม่เราทำนะทุกคน แม่เราทำโคตรสวยเลย ดูดิ เราจะเก็บเอาไว้ นานๆเลย อันต่อไปจะเป็น หน้ายิ้มเหมือนกัน มันแตกทุกคนเห็นปะ มันแตกอะ ดูดิ มันแตก แต่มันก็นิ่มนะ เนี่ย นิ่ม นี่ อันนี้คือเมโลดี้ นิ่มอยู่ อันต่อไปจะเป็นไข่ดาวค่ะ บางคนก็เหมือนแบบดอก บางคนก็บอกว่าเหมือนดอกไม้ เหมือนตรงไหนวะ มันไม่เหมือนเลยนะคะ นี่มันก็นิ่ม อันต่อไปจะเป็นรูปเค้กค่ะ เราทำให้พ่อเราสุขสันต์วันเกิดนะ โคตรนิ่ม พ่อเราอายุ26 26นะเห็นปะ เห็นตัวเลขปะทุกคน เนี่ยมันมีเลข2กับเลข6นะ อันต่อไป จะเป็นอะไรวะ มันคืออะไรวะ จำชื่อก่อน มันคืออะโวคาโด อะโวคาโด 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 นั่นแหละ อะโวคาโด เนี่ยทุกคน อะโวคาโด อันต่อไปจะเป็นรูปเค้กเหมือนกัน เป็นเค้กถ้วยทุกคน บางคนก็บอกว่า มันเหมือนชานมไข่มุกอะพี่ แต่มันไม่ใช่ คือเพื่อนเราพูดอะ นี่ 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 โอ๊ย แบตจะหมดแล้ว โอเค อันต่อไป อันสุดท้ายแล้วเนี่ย อุ้ย หล่นอีก นี่ จะเป็น หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว นี่ก็คือเราทำมาทั้งหมดนะคะ นี่ ใครอยากให้เราทำอะไรอีกบอกมาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ บอกมาได้เลย บายบาย จุ๊บมั่ว จุ๊บมั่ว บายบายนะคะ ใครอยากให้เราทำประเทศอะไร รูปอะไร ได้หมดเลย บายบายนะคะ จุ๊บมั่ว